สรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2564 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเพ็ญ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเพ็ญ ตั้งอยู่ที่ ชุมชนบ้านเหล่าสูง หมู่ที่ 8 เทศบาลตำบลเพ็ญ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี เดิมในอดีตชื่อ ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอเพ็ญ กระทรวงศึกษาธิการ ได้จัดตั้งเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2536 มีสถานะเป็นสถานศึกษาขึ้นตรงต่อศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันบริหารงานโดยนายสมัยแสงใส ผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ เป็นผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเพ็ญ กศน.อำเภอเพ็ญมีบุคลากรทั้งหมดจำนวน 48 คน ประกอบด้วย ข้าราชการครูจำนวน 2 คน บรรณารักษ์ชำนาญการจำนวน 1 คน นักวิชาการศึกษาจำนวน 1 คน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน 2 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 29 คน ครูศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน 9 คน ครูผู้สอนคนพิการจำนวน 1 คน และพนักงานบริการจำนวน 2 คน มีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน 4 ไร่ 1 งาน โดยมีการแบ่งสัดส่วนออกเป็นพื้นที่อาคารสำนักงาน อาคารจัดการเรียนการสอนจำนวน 1 ไร่ และพื้นที่ที่ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการศึกษาตามอัธยาศัย โดยแบ่งเป็นการปลูกผักแบบผสมผสาน การเลี้ยงหมู การเลี้ยงปลาดุก กบ ปูนา การทำแปลงนาสาธิต การปลูกมะนาวในท่อ จำนวน 3 ไร่ 1 งาน กศน.อำเภอเพ็ญ จัดกระบวนการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ประจำปีการศึกษาพุทธศักราช 2564 มีผู้เรียนในระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ทั้งหมดจำนวน 4,370 คน โดยมีกศน.ตำบลจำนวน 11 แห่งประกอบด้วย กศน.ตำบลเพ็ญ กศน.ตำบลเชียงหวาง กศน.ตำบลโคกกลาง กศน.ตำบลจอมศรี กศน.ตำบลบ้านเหล่า กศน.ตำบลบ้านธาตุ กศน.ตำบลนาผู้ กศน.ตำบลสุมเส้า กศน.ตำบลสร้างแป้น กศน.ตำบลนาบัว และกศน.ตำบลเตาไห พร้อมด้วยศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน 12 แห่ง ใช้เป็นสถานที่จัดกระบวนการเรียนการสอน กศน.อำเภอเพ็ญมีร้อยละของนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาค ในภาคเรียนที่ 2/2563 และภาคเรียนที่ 1/2564 คิดเป็นร้อยละ 84.23 มีร้อยละของนักศึกษาที่ผ่านเกณฑ์ร้อยละ 30 ของคะแนนสอบปลายภาค ในรายวิชาบังคับ ในภาคเรียนที่ 2/2563 และภาคเรียนที่ 1/2564 คิดเป็นร้อยละ 43.78 มีร้อยละของนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ในภาคเรียนที่ 1/2564 คิดเป็นร้อยละ 76.15 คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ทั้ง 3 ระดับของนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบ เท่ากับ 31.80 อยู่ในระดับไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน ผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด ด้านการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอเพ็ญ จัดและส่งเสริมการศึกษาต่อเนื่องที่มีคุณภาพ เพื่อให้ผู้เรียน ผู้รับบริการ สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ในการประกอบอาชีพตามความถนัดและเหมาะสมของตนเอง เช่น หลักสูตรการเลี้ยงปลาดุก กบ ปูนาและหอย หลักสูตรการทำแหนมหมู หลักสูตรการจักสานไม้ไผ่ หลักสูตรการเพาะต้นกล้าฟ้าทะลายโจร เป็นต้น มีร้อยละของเป้าหมายที่เปิดกลุ่มดำเนินการได้ทุกหลักสูตร และรายงานผ่านระบบสารสนเทศออนไลน์ UDOLL จำนวน 173 กลุ่ม เป็นไปตามห้วงเวลาและไตรมาส คิดเป็นร้อยละ 100 ผู้เรียนหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องในภาพรวมทุกหลักสูตรที่เปิดดำเนินการ จำนวน 3,394 คน มีผู้จบหลักสูตรจำนวน 3,394 คน คิดเป็นร้อยละ 100 มีร้อยละของผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องที่จบหลักสูตร แล้วนำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพหลัก อาชีพเสริม และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ จำนวน 3,394 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอเพ็ญ จัดการศึกษาตามอัธยาศัยที่สอดคล้องกับสภาพบริบท และความต้องการหรือความจำเป็นของกลุ่มเป้าหมาย โดยมีกศน.ตำบล และห้องสมุดประชาชน ร่วมขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ พร้อมทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในการร่วมจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย การสร้างเครือข่ายนักอ่าน และส่งเสริมการอ่านในหมู่บ้าน ชุมชน เพื่อให้ประชาชนได้มีนิสัยรักการอ่าน การรวบรวมข้อมูลแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ผู้เรียนและผู้รับบริการได้เข้าถึงและใช้ประโยชน์อย่างแท้จริง ได้ปรับรูปแบบโครงการและกิจกรรมต่างๆ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ภายใต้ประกาศและคำสั่งตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ห้องสมุดประชาชนอำเภอเพ็ญมีร้อยละของสมาชิกเครือข่ายนักอ่านที่ดำเนินการได้ตามเป้าหมายที่กำหนด ที่รายงานผ่านระบบทะเบียนสมาชิกนักอ่านออนไลน์ UD LRNI เป้าหมาย 16,500 คน ผลที่ได้ 4,992 คน คิดเป็นร้อยละ 30.25 มีสถิติการอ่านที่ดำเนินการได้ โดยวิเคราะห์จากการบันทึกการอ่านออนไลน์ของสมาชิกเครือข่ายนักอ่าน UDLRNI จำนวนสมาชิกนักอ่านทั้งหมด 4,992 คน จำนวนหน้าที่อ่านได้ทั้งหมด 92,022 หน้า คิดเป็นร้อยละ 0.06 มีจำนวนแหล่งเรียนรู้ที่ดำเนินการได้ตามเป้าหมาย และสมัครขึ้นทะเบียนในระบบนวัตกรรมแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ UDLRLI รวมทั้งหมด 253 แห่ง ดำเนินการได้ตามเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 100 ผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด ด้านการบริหารจัดการงบประมาณ กศน.อำเภอเพ็ญได้จัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณที่มีการระบุการจัดสรรงบประมาณ ไว้เป็นกรอบในการบริหาร โดยใช้โปรแกรมระบบบริหารจัดการงบประมาณ e-Budget ในการจัดสรรงบประมาณ โดยยึดหลักความคุ้มค่า โปร่งใส ตรวจสอบได้ และเกิดประโยชน์สูงสุด ผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด ด้านการบริหารงานทั่วไป กศน.อำเภอเพ็ญมีระบบบริหารงานทั่วไป มีการมอบหมายงานตามคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบงาน ตามโครงสร้างการบริหารงาน โดยคำนึงถึงข้อมูลที่ถูกต้องและทันเวลาที่กำหนด กศน.อำเภอเพ็ญได้ดำเนินการตามกำหนด คิดเป็นร้อยละ 83.76 กศน.อำเภอเพ็ญมีบุคลากรพร้อมให้บริการด้วยมิตรไมตรี ยิ้มแย้ม แจ่มใส และให้บริการด้วยความเต็มใจ มีอาคารสำนักงานที่สะอาดเรียบร้อย มีวัสดุอุปกรณ์ อาทิเช่น โต๊ะ เก้าอี้ Wi-Fi ที่พร้อมใช้งานและพร้อมให้บริการแก่ผู้มารับบริการทุกท่าน มีการนำระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในสำนักงาน มีพื้นที่บริเวณโดยรอบ จัดสรร ปันส่วน และพื้นที่ที่สวยงามต่อการเข้าใช้บริการ กศน.อำเภอเพ็ญมุ่งมั่น พัฒนา บุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต สร้างสังคมอุดมปัญญา เราพัฒนาและก้าวต่อไปเพื่อผู้เรียน ผู้รับบริการ และพี่น้องชาวอำเภอเพ็ญได้มีชีวิตที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ภายใต้ประกาศและคำสั่งมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกัน ขอบคุณค่ะ